เหมือนตัวเองนัตสึเมะจะได้เจอเข้ากับดาราหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งดาราคนนั้นคือคุณนาโทริ ที่มีงานอีกหนึ่งงานคือเป็นนักปราบปีศาจหลังจากที่เขาได้ทราบว่านัตสึเมะเองก็มองเห็นพวกโยไค เขาจึงขอให้นัตสึเมะเข้าร่วมทำภารกิจปราบปีศาจที่ได้รับไหว้วานมารายละเอียดของงานคือการปราบปีศาจตนหนึ่งที่ถูกผนึกไว้ที่ห้องเก็บของ เนื่องจากลูกหลานของเจ้าของต้องการที่จะขายของในนั้น แต่เมื่อพวกนายหน้าเข้ามาดู สิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญก็คือกลับบ้านนอนหลับฝันร้าย หน้าที่ของพวกเขาก็คือเข้าไปกำจัดปีศาจตนนั้นนัตสึเมะตอบปฏิเสธ ตัวเขาไม่ได้อยากเข้าไปพัวพันกับอะไรพวกนี้ และที่สำคัญถึงกับต้องฆ่าแกงกันอันนี้ไม่เอา โยไคตัวดังกล่าวนัตสึเมะเองก็เคยเห็นผ่านหน้าผ่านตามาแล้ว ด้วยความที่มันเป็นจุดเด่นของเธอ เธอจะเดินไปพร้อมกับเชือกที่รัดคอเอาไว้ และลากยาวอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนัตสึเมะทนไม่ได้เลยเข้าไปพันผ้าพันแผลให้จนได้รับรู้เรื่องราวว่า คุณนาโทริ เคยพบเจอกับโยไคตนนี้เมื่อสมัยยังเด็ก และเธอก็มีประสงค์ที่อยากจะรับใช้เขา ถ้าหากหลุดพ้นไปจากหน้าที่ตรงนี้ได้ วันรุ่งขึ้น พิธีปราบปีศาจจัดเตรียมไว้อย่างเรียบร้อยทุกอย่าง เป็นไปตามแผน แต่นัตสึเมะก็ดันเอาตัวเองเข้าไปขวางพิธี ผลที่ปรากฏก็คือฮิอิรางิ ปีศาจตนดังกล่าวได้หลุดพ้นจากผนึก ซึ่งมันก็เป็นจุดประสงค์ที่คุณนาโทริต้องการ ที่เขาพูดไปว่าจะกำจัดทิ้ง เพื่อลองใจนัตสึเมะเท่านั้น คุณนาโทริบอกว่าการมองไปที่นัตสึเมะเหมือนกับเห็นตัวเองในอดีต เขาจึงอยากจะพูดคุยด้วย หรือสอนเรื่องราวต่างๆ และนี่จะเป็นอีกหนึ่งคนที่ดีกับนัตสึเมะมากๆ ประดุจดั่งพี่ชายคนหนึ่ง